สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าพี่น้องเห็นบ่นี่ข้อยสิเฮ็ดอิหยังสู่กิน เดาออกบ่พี่น้องจ๋าเดาบ่ออกแม่นบ่นี่เลยนะคะอีน้อยสิเฮ็ดอันเกาเหลานะคะ เกาเหลาลูกชิ้น เกาเหลาลูกชิ้น แล้วก็มีหมูยอแล้วก็มีหมูสับใส่นิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูกันเลยจ้า อันดับแรกมาเบิ่งส่วนผสมนะคะ พี่น้องจ๋าน้ำอันนี้ก็คืออีน้อยสิเฮ็ดอ่าบ่ได้ปรุง อันนี้เลยเด้พี่น้อง อีน้อยสิปรุงต่างหากใส่ถ้วยไว้ต่างหากนะคะ พี่น้องจ๋าสิเฮ็ดถ้วยอาจสิเฮ็ดกิน แล้วก็เฮ็ดแบบกินถ้วยกินถ้วยแหมพี่น้องจ๋าก็คือ เขาก็เออเขาเอิ้นว่าจั่งใดฮึกินอันเฮ็ดตอนนี้ก็กินตอนนี้เลยอิหยังประมาณนี้นะเราบ่ได้เฮ็ดเผื่อแบบบ่ได้ปรุงเผื่อไว้ในหม้อเดะพี่น้องจ๋าก็คือปรุงใส่ถ้วยนะคะ ก็จะมีผงชูรสรสดีนิดๆนะคะอย่างอย่างละหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออ่าผงชูรสรสดีซอสอ่าน้ำปลาผงชูรสอ่าน้ำปลาแล้วก็ขาดบ่ได้เลยคืออันนี้จ้ะพี่น้องจ๋าน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้จ้ะอันนี้ก็คือพริกเผานะพี่น้องจ๋าแล้วก็อืมพริกไทยป่นนะคะเอามาผสมผสมกันแล้วก็คนคนคนให้ละลายก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วเราก็เอาหอม อันผู้ใดมีต้นหอมผักชีก็ใส่ได้นะคะ พี่น้องจ๋าใส่ได้หมดผักเผือกอะไรใส่ได้หมดนะคะ แต่ตอนนี้อีน้อยมีขึ้นฉ่ายนะขึ้นฉ่ายกับต้นหอมอีน้อยก็เลยใส่แค่สองอย่างนะคะ ผักขึ้นฉ่ายกับต้นหอม ใส่ไปเลยพี่น้องจ๋าโอ้ใส่จุกๆเลยก็ได้เพราะอีน้อยผักมักกินผักค่ะ นี่ใส่จุกๆไปเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเฮาต้มน้ำซุปแล้วก็ต้มพวกผักพวกหยังใส่ผักหยังก็ได้เด้อพี่น้องจ๋าพอดีว่าอีน้อยมีถั่วงอกค่ะอีน้อยก็เลยต้องเอาถั่วงอก มีถั่วงอก มีลูกชิ้น มีหมูยอนะคะ แล้วก็มีหมูสับปรุงน้ำเฮ็ดคือจั่งต้มจืดเนี่ยค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใส่ไปเลย ตักมาใส่เลยพี่น้อง อยากกินส่ำใดก็ตักส่ำนั้นนะคะพี่น้องจ๋ากะเบิ่งว่าเจ้าของกินเบิดบ่นะคะเนี่ยเกาเหลานะคะ อันนี้เกาเหลาแต่น้อยสิกินกับข้าวเด้ก็น่าจะบ่เบิดหรอกพี่น้องจ๋าอีน้อยกินกับข้าว นี่ ก็จะได้ประมาณนี้เลยพี่น้องจ๋า เอาเอาลูกชิ้นอีกสักสองลูกก่อน เผื่อมันแสบนะพี่น้องว้าย มันแสบไล่อันอันกินแล้วก็ลองลงคอรวยรวยพุ่นน่ะจักสิอิ่มยามใดบ่มีหม้องอิ่มแล้วพี่น้องจ๋าคันแซ่บ ป๊าดพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ นี่ล่ะเป็นหยังอีน้อยจั่งปรุงก่อนนะคะ พี่น้องคะ ถ้าปรุงก่อน ถ้าปรุงน้ำไว้ก่อนนะคะ พอเวลาเราใส่แบบนี้นะมันสิขึ้นหน้าแบบนี้ มันสิเป็นตาแซ่บจ้าพี่น้อง อืม มันสิเป็นตาแซ่บเดะ อันนี้วิถีคนอ้วนเนาะ วิถีคนอ้วนสรรหาแต่แนวอั่นเฮ็ดให้เจ้าของอั่นอยากกินน่ะนะพี่น้องจ๋า <laughs> โอเคค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่ บ่ปรุงเพิ่มแล้วนะคะ เสยเลยจ้า มาเด้อจ้าเด้อ เรียบร้อยแล้วนะคะ เกาเหลานะคะ เกาเหลาข้าวสวย มื้อนี้เมนูนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อ